วันนี้เมนูเรียกว่าไข่ระเบิดครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มี่จะยืนอยู่เฉย
อยากทำให้แมนนี่กินน่ะเพราะว่าตอนอยู่กับเพื่อนน่ะทำให้กินแล้วเพื่อนชอบเชื่อว่าเมนูไข่ระเบิดอ่ะเป็นเมนูที่กินยังไงก็อร่อยอ่ะเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปอ่าอย่างเงี้ย
ๆใส่น้ำด้วยเหรอ อืมไม่ใช่
อืม หวานเจี๊ยบเลย
ชิมมึงชิมก่อนถึงถึงจะรู้
ไม่เอากินไม่ได้ตอนนี้ยังจะอ้วกอยู่เลยเห็นหน้ามึงอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าอาหารน่ะ ยินดีต้อนรับก็
เอมิกาเข้าครัวไม่เคยทำอะไรพร้อมกันเลย
เก
เอมิกาเข้าครัว
เอมิกาเข้าครัวแต่วันนี้ไม่ใช่เอมิกาเข้าครัวของคุณจะเป็นเมนูของผมไปเลย
ทำไม วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เมนูเรียกว่าไข่ระเบิดครับ ไข่ระเบิดเนี่ยมันเป็นเมนูที่ทุกคนเคยกินอยู่แล้วและเป็นเมนูที่ง่ายมากๆคือไข่ระเบิดเนี่ยมันคือเป็นเมนูที่กินง่ายแล้วก็โดยเฉพาะพวกเด็กมหาลัยไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็มีแค่ไข่กระเทียมแต่วันนี้ตั้งใจว่าเรามีตังค์นิดนึงใช่ไหมเราก็เลยจะใส่หมูสับหน่อยให้มันมีความเป็นไข่ระเบิดนิดนึงแต่ว่าผม
ไม่ไข่ระเบิดคืออะไรอ่ะ ทำไมไม่ใส่กุ้งอ่ะเตรียมกุ้งไว้ให้
มันไม่เข้ากันกับซอสก็แล้วแต่อยู่อะ
อ่าวันนี้เป็นเมนูของพี่ซี
อ่ะทำเลยดีกว่า น้ำมันนะครับ
หยิบเองไม่ได้เลยหยิบเองไม่ได้เลย
ไม่มองไม่เห็นไม่รู้อันนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำซอสก่อน
ไฟแรงอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่แรงเลยยุ่ง
อ่าไม่ไม่รู้นะ
ไม่หรอกกระทะเขาดี
วางถ้วยเบาๆหน่อยเที่ยวกูพังถ้วยจากอเมริกา <laughs> ก็เคยเข้าค่าย
แม่นี่แบบไม่เคยไปเข้าคงเข้าค่ายอะไรกับเขาเลยเหรอแล้วยูไม่เคยกินเมนูไข่ระเบิดเหรอวะนี่คือเป็นเมนู
แต่นี่มันจะไหม้แล้วลูก
อันนี้มันคือเป็นเมนูแบบเมนูฮิตมากเลยนะสำหรับแบบเด็กเข้าค่ายอ่ะ
คือแบบเราไม่รู้ว่าไข่ระเบิดของเธอนะมันคืออะไรมันคือไข่แล้วใส่อะไร
มันก็คือไข่ดาวไข่ดาวใส่ซอสใส่พริกใส่กระเทียม
ฉันน่ะ ฉัน ฉันเข้าค่ายฉันกินมาม่า
เอาหมูสับมา
หมดเลยปะ
มันจะมีความคล้ายไข่กระทะ
กินกันหลายคนใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยรอรอรอ เอามือออก
เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรเลยแต่แบบที่ที่พูดถึง
แล้วต้องปรุงไหมต้องปรุงไหม
ต้องปรุง
ใส่อะไร
ใส่ซอสแป๊บนึงผัดให้หมูมันเริ่มสุกๆก่อนนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มี่จะยืนอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็สมัยก่อนนะตอนอยู่มหาลัยสมมติว่าแบบอยู่กับเพื่อนๆที่อยาก present อยากทำให้แมนนี่กินน่ะเพราะว่าตอนอยู่กับเพื่อนน่ะทำให้กินแล้วเพื่อนชอบเพราะเราไม่มีหมูไม่มีอะไรเลยเรามีแต่ซอสศรีราชาซอสพริกอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียม
แล้วเอาซอสศรีราชาไหม
ได้ได้เลย
ไม่ใช่ตกลงเอาอันไหน
เอาทั้งซอสมะเขือเทศและซอสศรีราชาด้วยเพราะอยากได้ทั้งซอสมะเขือเทศและซอสพริกคือมันเป็นเมนูที่แบบง่ายอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันก็กินได้แบบในทุกสถานการณ์ต่อให้จะทำเป็นช่วงที่แบบเทศกาลหรือไม่เทศกาลอ่ะเชื่อว่าเมนูไข่ระเบิดอ่ะเป็นเมนูที่กินยังไงก็อร่อยอ่ะนี่เราก็ปรุงรสไปนะครับทุกคน
ปรุงรสด้วยอะไรอันนั้นอะไร
ปรุงด้วยเอ่ออันนี้หอยนางรมเมื่อกี้
หอยนางรมซีอิ๊วขาว
เมื่อกี้ซีอิ๊วขาว
แล้วอะไรอีก
น้ำตาลใส่เลยครับน้ำตาล พอพอพอโอ้มันเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยค่ะอันนี้แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
แต่เป็นการเข้าค่ายที่กินอะไรที่มันดูดูดีนะ
มันเป็นเมนูง่ายๆอ่ะ
เน่ๆเคยกินไหม
เข้าค่ายของหนูคือเพื่อนอ่ะ
ทำอะไร
คือเตรียมหมูเตรียมอะไรกันไปใช่ไหมแล้วก็เอาหมูอ่ะจิ้มรสดีกิน
เออ
งงมากตื่นมา
<laughs>
ฮะ อืม หวานเจี๊ยบเลย แม่นี่เป็นลูกมือนะลูก
แล้วเวลากูทำมึงเป็นลูกมือกูไหมล่ะไม่เคยหยิบอะไรเองได้เลย
อ่า
ต่อให้เป็นลูกมือเราไม่เป็น
เอาอีกเอาอีกเอาอีกใส่ไปโอเคเราได้ประมาณหนึ่งแล้วพอรู้สึกว่าได้รสชาติที่คุณชอบบางคนอาจจะใส่พริกไปเลยแต่ผมอะชอบใส่พริกตอนสุดท้ายเนี่ยก็ใส่น้ำลงไปอ่าอย่างเงี้ย
ใส่น้ำด้วยเหรอ อืมที่ใช่ มันดูแบบ
คือกูถามอะไรทำไมต้องเดาตลอดเวลาก็ใส่สิก็พูดอยู่เนี่ยว่าทำซอส
อ่าโอเค
God damn it ซึ่งตอนนี้จริงๆอ่ะซอสได้แล้วมีพริกไทยดำไหม
มีอยู่ในนั้นนะลองหาดูลองหาดูลองดู
ซึ่งตอนนี้คิดว่าซอสจะได้แล้วแหละแต่พี่อยากให้มันรวนกว่านี้อีกหน่อย อืมโอเคได้ละอันนี้เราก็เตรียมไว้ ทีนี้ ก็เอาไข่มาห้าฟองเราจะไม่มีเรื่องเล่าเลยเลยเหรอ
เรื่องหลานเหรออาเมนี่เล่า
น่ารักชิบหาย
หน้าเหมือนฉันมาก
ไม่หน้าเหมือนไอ้เจ
เธอเธอยังไม่เห็นรูปตอนเด็กอะ
นี่อยู่เหรอ
เออเหมือนไหมเหมือนมากอ่ะนี่ เห็นไหมผมดอกดำ
เป็นงี้ไหมผมเยอะจังอะลูก
เราก็แบบเออหลานแบบลูกเพื่อนเยอะอยู่พอเห็นเป็นแบบ
ไม่ไข่มัน
หลานตัวเองอ่ะมันความรู้สึกมันไม่เหมือนกันอ่ะมันแบบ
ไม่ช่วยตอกไข่หน่อยดิห้าฟอง
ความรู้สึกตอนเนี้ย
ทำไมต้องให้กูตอกทีละฟองวะ
ความรู้สึกตอนเนี้ย อ้าวก็มึงเป็นเชฟมึงต้องทำเองค่ะเขาไม่ได้มีคนทำให้ตลอดเวแล้วพี่ซีอ่ะพี่ซีไม่เคยมีหลานมาแล้วอ่ะเฉยๆไหมหรือยังไงหรือแบบ
ไม่ไม่เฉยนะเพราะว่ามันก็ไม่เหมือนกันว่ะแต่รู้สึกว่าพอมันมันเป็นมันฝั่งยูไง
ไม่เหมือนเหรอ เออเป็นแบบหลานคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
มีฝาปะ
อ่ะไม่ก็บอกสิคนเขาจะได้รู้เขาจะแบบคนที่อยากทำตาม
โอ้เพื่อที่ทำให้ไข่ข้างบนมันสุกนิดนึงแล้วพอสุกแล้วเราก็เอาเนี่ยราดลงไปแล้วก็ใส่พริกใส่แล้วก็จบแล้วแค่นี้โคตรง่ายเลย
จบแล้วเหรอแต่ตอนแรกแมนนี่บอกเห็นหน้าหลานปุ๊บแมนนี่บอกว่าแมนนี่อยากมีลูก
ใช่อยากมีลูก
แต่พอแบบว่ามันมีแบบ
แล้วทีนี้มันเกิดเรื่องคือมันมีเหตุการณ์ที่แบบพอเราเราไปเจอหลานใช่ไหมกลับมาที่บ้าน
เออ เออเหมือนหลานต้องเข้าตู้อบอะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่
เออ ไม่คือมีภาวะเขาเรียกว่าเด็กภาวะหัวใจเต้นต่ำมันต่ำแต่พอไปตรวจเช็คแล้วอะเต้นต่ำแต่สม่ำเสมอแปลว่าอ่ะมันไม่ได้เกิดภาวะหัวใจยก
เออมันอืม เออ พี่มี่ก็ไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจก็พูดให้ฟังอยู่นี่ไง
หมายถึงว่า กูไม่เข้าใจบอกพี่มี่ไม่เข้าใจไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยแต่ตอนนั้นน่ะเรา
ก็
panic สติแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เลยหันมาบอกว่าโอ้ยดีแล้วที่กูไม่มีลูกตายห่าแบบ
คือ เออพอแบบ
ใจจะขาดแบบมันเป็นห่วงมันเป็นห่วงมากก็คือที่ผ่านมาเราก็คิดว่าเราไม่อยากมีลูกเพราะว่าเนี่ยเราไม่ชอบกังวลมากแต่อีเจเจก็มีลูกมันก็เหมือนเรามีอยู่ดีปะมันก็เครียดอยู่ดี
ทำให้เรา ใช่ ใช่มันก็แบบนั่นแหละคือก็ใส่ให้มันแต่ว่า
อะไรอีกวะอันนี้ปะ
อย่าเพิ่งใส่ตอนท้าย
เอาอีเหี้ยกูไม่รู้
อ่ะพอจริงๆมันเริ่มสุกแล้วเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยลงไปแบบนี้
เออ
เป็นไข่ระเบิดที่มีความน่าสะใจมาก
โดนไหม
โดนดิ โอเค รสชาติไฮไลท์สุดท้ายของพี่อ่ะโดยปกติอ่ะจะทอดจากกระทะที่มันกระทะเงินเงินอ่ะ
ได้ชิมยังอ่ะ
อันเนี้ยมันมันก็เลยจะปาดปาดให้มันผสมกันงั้นมันก็จะรสชาติของไข่ระเบิดมันเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
อุ้ย อยากกินแล้วค่ะ
เห็นไหมลองเข้ามาดูกลิ่นมันก็จะกลิ่นน้ำปลามันจะพุ่งปี๊ดขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยแมนนี่เก่งใช่ไหม แมนนี่ไอ้เหี้ยเก่งสัสเชี่ยเชี่ยสวยงามมากและนี่คือไข่ระเจังหวะเพลงมาเติร์ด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 ไม่รู้ว่าเพลงที่มันตัดมาใส่อ่ะ
เพลงอะไรวะ
โอเคนี่แหละไข่ระเบิด
เก่งจังเล ย
ซึ่งก็อยากจะให้เมนี่ลองทานนะคะนี่ดูก็นี่ไงมัน
อุ้ยไข่กำลังสุกพอดีเลยอ่ะ
ก็นี่กำลังสุกเลยให้มันนี่ไง อ่ะพี่มี่มา
ร้อนปะเนี่ย
ร้อนสิแต่ก็เป่าหน่อยไงมันก็ไม่ได้ร้อนถึงกับว่า
อ้าว อื
ยังไงรสชาตินี่ขนาดยังไม่มีข้าวนะถ้ากินกับข้าวเนี่ย
มีความหวานความเปรี้ยวแล้วมันมาตบที่ที่ความเผ็ดอร่อยมากค่ะชิมมึงชิมก่อนถึงถึงจะ
ไม่เอากินไม่ได้
กินได้จะชิมหน่อย
กินไม่ได้ก็ตอนนี้ยังจะอ้วกอยู่เลยเห็นหน้ามึงอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าอาหารน่ะน้องวันมา
น้องอัน
หนูชอบสุกหรือไม่สุก
ไม่สุก
ไม่มีค่ะงั้นไปร้านอื่นค่ะ
เนาะ
น้องวันมาเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆพี่
โดนอีกโดนอีกโดนโดนโดน
เฮ้ย ดูเลย
อืมอืมเป็นไรร้อน ร้อนเหรอ
มันคำใหญ่อะมึงจะใหญ่ไปไหน
คือถ้าแบบสิ้นเดือนไม่มีเงินแล้วต้องกินเมนูเนี้ยคือไม่มีเงินแต่มีความสุข
เออ
นี่ มันก็เป็นเมนูแบบง่ายจริงๆอะนะคือถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันอะกับน้องลูกๆเนี่ยแล้วทำเมนูไข่ระเบิดให้ลูกกินเนี่ยยังไงก็เป็นเมนูที่แบบอยู่ในใจเสมอว่ะก็เลยอยากจะทำเมนูนี้
เนเน่กิน ให้เนเน่กิน
ให้กับภรรยาชอบไหม
นี่เห็นไหมคำมันพอดีมันผู้ดีกินผู้ดี
ไม่ชอบไหมที่ทำเมนูนี้ให้กินน่ะ
ชอบเนเน่ชอบไหม
ชอบ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากไม่เคยไม่เคยทำ
เนาะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาที่จริงเขาก็ทำดีดี
ตีเพื่อนอะไรก็ตาม
แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะแบบว่าเอาไปเปลี่ยนจากหมูสับเป็นกุ้งอะไรอย่างงี้ได้ไหม
จริงๆได้หมดแหละเอาจริงๆแล้วเป็นเมนูกุ้งก็ได้เพราะว่ากุ้งผัดซอสผัดไข่ก็ได้ด้วยความที่พอมันไข่ระเบิดมันต้องมีหมูสับ
อ๋อมันต้องแบบ
เออ
ตอนแรกเราจะใช้ซอสสุกี้อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็บอกว่าได้ไงจะเอาซอสเหี้ยอะไรก็ได้หมดแหละ
เอาซอสส้มตำอะไรอย่างงี้ไหมหรือไงแบบปลาร้าราดได้ไหม
บางคนเขามีเอาปลาร้าราดนะเว้ยมันนี่
อืมโอเคเรื่องมึง
เป็นเรื่องแล้ว